เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆพื้นที่เยอะๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับ แปลงนี้มีบ้านชั้นเดียวให้ถึงสามหลังเลยนะครับ แล้วก็ระบบเกษตรแบบผสมผสานครับ มีทั้งฟาร์มปศุสัตว์ มีทั้งแปลงปลูกผักนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับ อันนี้มีเล้าไก่ให้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้มีไก่ไข่อยู่ สิบเก้า ตัวครับ ได้ไข่ทุกวัน สิบห้า ฟองขึ้นไปครับ อย่างน้อยก็ต้องมี สิบห้า ฟอง มีอุปกรณ์การเกษตรนะครับ รถอีแต๊ก เครื่องสูบน้ำ แผงโซลาร์เซลล์ เจาะบ่อบาดาลให้ด้วย เจาะแล้วนะครับ เจ้าของลงงบไป สองแสน เลยครับ ตรงนี้บ่อบาดาลหนึ่งลูก แล้วก็สระน้ำอีกหนึ่งลูกครับ พร้อมขุดคลองไส้ไก่ไว้รอบสวน ติดระบบสปริงเกอร์ไว้พร้อม ก็ไปสานต่อได้เลยครับ ท่านใดมองหาพื้นที่อยากทำสวนเกษตรครับ แปลงนี้ลองดูลองพิจารณาครับ สานต่อได้เลย ไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวนสวยให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน และไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตัวบ้านชั้นเดียวมีสามหลังนะครับ นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งครับ ในบ้านก็มีห่านมีไก่อีกยี่สิบกว่าตัวครับ นอกเหนือจากไก่ไข่สิบเก้าตัวครับ แล้วก็มีห่านกับไก่บ้านนะ เป็นไก่บ้านอีกยี่สิบกว่าตัว แล้วก็มีเล้าไก่นะครับ เล้าไก่ขนาด ยี่สิบคูณสองจุดห้า เมตรนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็บรรยากาศนี่ครับ สไตล์วิวท้องทุ่งชิลๆครับ สายหมอกทุ่งนา ต้นตาลเนี่ยผมฟินมากครับ ทำศาลงศาลานั่งเล่นรับลมชมวิวจิบกาแฟกันได้เลยนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบาย นอกจากเล้าไก่ครับ ก็ยังมีบ่อซีเมนต์ครับ สำหรับเลี้ยงปลาอีก สามถึงสี่ บ่อเลยนะครับ เรียกว่าเป็นเกษตรผสมผสานครับ มีทุกอย่าง ระบบเศรษฐกิจโคกหนองนาเศรษฐกิจพอเพียงครับ ขุดคลองไส้ไก่ไว้ล้อมรอบแล้ว ขายเพียงไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง มีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ไร่ครับ พร้อมกับบ้านสามหลัง ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย เจ้าของเช็คอินไว้ที่อำเภอวัดสิงห์นะครับ สนใจนัดดูที่ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงเข้าไปได้นะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ